ใกล้ฤดูการชำระภาษีประจำปี 2557 ใครมีรายได้ที่ต้องชำระตามเกณฑ์ของกรมสรรพากร จากวันนี้ไปก็ต้องรวบรวมแหล่งที่มาของรายได้ หรือสิทธิประโยชน์ที่พึงได้จากการชำระภาษีค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้น เราไม่ต้องเดินทางไปชำระภาษีตามสถานที่ตั้งให้เสียเวลา อยู่ตรงไหนก็ชำระภาษีได้เพราะวันนี้กรมสรรพากรเขาเดินตามเทรนด์ยึดตามตลาดสมาร์ทโฟนที่ได้เติบโตอย่างแพร่หลาย ส่งผลให้ตลาดแอปพลิเคชันนั้นเติบโตไปตามๆกัน ล่าสุดได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน RD Smart Tax ขึ้น ในการให้บริการแก่ผู้เสียภาษีที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบความทันสมัยสะดวกและรวดเร็ว
ผมก็ได้พบอยู่นะครับตั้งแต่เอาไอทีเข้ามานะครับยื่นแบบทางเสียภาษีทางไอทีเนี่ย มี คนที่เขาชอบท้าทายนะครับ พอ6 ทุ่มพวกเราจะแสดงความยินดีสวัสดีปีใหม่กัน Happy New Year เขาไม่เขานั่งอยู่หน้าจอครับเขาคีย์ข้อมูลยื่นแบบเสียภาษีแล้วขอคืนภาษีตอน6 ทุ่ม 1 นาทีนะครับแล้วจะมีกลุ่มนี้อยู่ประมาณ300กว่าคนถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ300คนทุกปี กรมสรรพากรนะครับคนก็จะมีคนเจ้าที่อยู่กลุ่มหนึ่งที่ทำงานเพื่อการให้บริการประชาชนเขาจะ Happy New Year กันกับกลุ่มนั้นแหละครับเขานั่งทำงานอยู่ที่กรมสรรพากรนะครับกลางคืนครับรับแบบแล้วก็ดำเนินการในกระบวนการคืนภาษี และภายใน3 วันนะครับเช็คคืนภาษีจะถึงมือพวกเขาเหล่านั้น
แอปพลิเคชัน RD Smart Tax นั้นมีเมนูใช้งานที่หลากหลายค่ะ อาทิบริการข่าวสารสรรพากร แจ้งข่าวสารด้านภาษี กฎหมายภาษีใหม่ และเรื่องเด่นที่น่าสนใจจากกรมสรรพากร ซึ่งบริการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนั้น จะเปิดให้ยื่นแบบได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 30 มีนาคม 2558 โดยผู้ใช้งานสามารถจัดเก็บหรือพิมพ์แบบแสดงรายการภาษีและใบเสร็จรับเงินได้ด้วยตนเองค่ะ
ขณะนี้นะครับแบบที่ยื่นเนี่ยนะครับคิดกระดาษ paper กับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย อิเล็กทรอนิกส์นี่ประมาณ 74% เศษ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป้าหมายเราตั้งให้ถึง 80% นะครับเราอยากให้ถึง 80% เพราะยิ่งมากเท่าไหร่ก็เป็นการประหยัดทรัพยากรของประเทศเรามากเท่านั้น save กระดาษ save ที่เก็บนะครับ save ต้นทุนนะครับทุกอย่างทั้งผู้เสียภาษีและทั้งเรา ลองนึกถึงไอ้14 ล้านฉบับนี้ทุกคนต้องนั่งรถยนต์นะครับ นั่งรถเมล์อะไรก็แล้วแต่เดินทางมาที่สรรพากรยื่นแบบกระดาษค่าเวลาที่เสียไปเท่าไหร่แล้วนะครับนี้แล้วเราต้องเอากระดาษเหล่านี้มานั่งคีย์บันทึกอีกนะครับแล้วเอาไปเก็บไว้ในโกดัง ค่าฉีดยากันปลวกค่าเก็บมันก็เป็นภาระเป็นต้นทุนของประเทศทั้งนั้นเลยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กรมสรรพากรพยายามจะเน้นเรื่องไอทีเข้ามาเพื่อลดต้นทุนบางไม่ให้ถึง 80% แล้วในโปรแกรมเนี่ยมันสะดวก ขนาดว่าแค่ใส่ข้อมูลไป มันพรีเราเห็นเลยว่าคิดภาษีเราอัตโนมัติหมดเลยนะครับ
นอกจากนี้ยังรวมโปรแกรมในการช่วยคำนวณภาษี เพื่อช่วยในการบริหารจัดการเรื่องภาษีอีกด้วย และยังมีการตรวจสอบสถานะการคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับใครที่สนใจเพียงเข้าไปที่ App Store แล้วพิมพ์คำว่า RD Smart Tax จากนั้นดาวน์โหลดแอปลงบนมือถือ เพียงเท่านี้ด้วยความง่ายของระบบที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี จะช่วยให้ผู้เสียภาษีไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไป และก็มั่นใจได้ค่ะว่าระบบความปลอดภัยนั้นเตรียมป้องกันไว้อย่างดีค่ะ